เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดูเหมือนว่ายอดการขายรถยนต์ภายในบ้านเรา แม้จะหมดโครงการรถยนต์คันแรกไปแล้ว แต่ยอดขายนั้นยังคงขายดิบขายดีกันอยู่นะครับ มีจำนวนโดยรวมนะครับมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คัน ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นสูงนะครับ หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูกันหน่อยครับว่าแล้วส่วนแบ่งการตลาดของบ้านเราที่มีการขายกัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไปกระจุกตัวอยู่ค่ายไหน บริษัทรถยนต์รายใดนะครับที่มีการครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุด อันดับหนึ่งจะเป็นเจ้าอื่นใดไปไม่ได้ครับ นอกจากโตโยต้าครับครองส่วนแบ่งการตลาด สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายได้เดือนมกราคม สี่หมื่นหกร้อยหกสิบสาม คัน ตามด้วยอันดับสองครับก็คือ Isuzu หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย คันครับ โดยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ Honda เป็นอันดับสามครับ มียอดขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน คัน ส่วนแบ่งการตลาด สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าแม้จะหมดไปแล้วอานิสงส์รถยนต์คันแรก แต่คนไทยก็ยังคงซื้อรถกันเป็นว่าเล่นอยู่
ค่ะ พอมีรถแล้วก็ต้องมีบ้านนะคุณโมไนเออ
เออ ถึงจะครบใช่ไหม
ถึงจะครบนะคะ ถึงจะเป็นหนี้ครบใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยเขาเริ่มที่จะมีการไปเน้นการสร้างบ้านขายในราคาระดับ
เออ ฮะ
ห้า ล้านนะคะ จากเดิมเนี่ยถ้าหากว่าให้ไปดูความต้องการซื้อจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าในความต้องการซื้อที่มีสูงจริงๆเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีราคาต่ำกว่า
อื้อหือ
สาม ล้าน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอไปดู ต้นทุนที่ดินแล้วก็ต้นทุนก่อสร้างก็อาจจะทำให้บรรดาผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างบ้านต่ำกว่า ห้า ล้านบาทในทำเลที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเล่นกลุ่ม ห้า ล้านบาทขึ้นไป แล้วตอนนี้แต่ละตลาดเนี่ยแต่ละเจ้าเนี่ยพยายามที่จะขึ้นมาชิงส่วนแบ่งทางการตลาด ราคาบ้านที่มีกลุ่มสักประมาณราคา ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้านนะคะ โดยหนึ่งเจ้าที่เข้ามาเล่นในตลาดนี้ด้วย นั่นก็คือพฤกษานั่นเองถ้าเราไปดูสัดส่วนการผลิตบ้านของพฤกษาเนี่ยจะเห็นเนี่ยนะคะว่าเขาจะเน้นตลาดกลางลงไป โดยพอร์ตบ้านของเขาเนี่ยจะมีราคาต่ำกว่า สาม ล้านถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเล่นตลาดที่มีราคาสูง ห้าถึงเจ็ด ล้าน ก็จะเห็นว่าแบรนด์พฤกษาจะมาเจาะตลาดด้วย
อืม
เพราะว่ามองว่ากลุ่ม ห้า ล้านบาทขึ้นไปจะมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีการปรับเปลี่ยน พอร์ตสินค้ากลุ่มนี้ให้มากขึ้นนะคะ เป็นการเปิดเผยมาจากประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์นั่นเอง แล้วที่สำคัญเนี่ยพอไปดูปัจจัยนอกจากราคาบ้านกับที่ดินที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่คนนิยมซื้อบ้านราคา ห้า ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยเป็นเพราะว่ากลุ่มพนักงานเนี่ยมีรายได้สูงขึ้น ผู้บริหารระดับสูงก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนของหุ้นที่ร้อนแรงทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยก็ทำให้มีเศรษฐีหุ้นรายใหม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เลยอยากจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านเพื่อที่จะให้มีคุณภาพชีวิตที่ยกระดับดีขึ้นนั่นเองนะคะ
โอ้โห
ทีนี้มันมีคำถามตามมาว่ามันจะมีปัญหาฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ไหมก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ก็กังวลกันมายาวนานแล้วล่าสุดเนี่ยทางคุณทองมาก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาฟองสบู่แต่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ในฝั่งของพฤกษาเองเนี่ยเขามีวิธีที่จะสกัดกั้นกลุ่มนักลงทุนที่มีพฤติกรรมมาจองซื้อคอนโด หรือว่าซื้อบ้านเพื่อที่จะเอาไปขายเก็งกำไร ซึ่งมันเป็นต้นตอของการเกิดฟองสบู่นะคะ โดยของพฤกษาเองเนี่ยเขาบอกว่าจะให้คนมาจองบ้านได้เนี่ยไม่เกิน สาม ยูนิตต่อคนเท่านั้นนะก็จะต้องสอบถามรายละเอียดก่อนเพื่อที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ถือว่าดีแล้วก็น่าจะให้มีบริษัทหลาย ๆ เจ้าเนี่ยเลียนแบบบ้างนะคุณมนายจะได้ช่วยกันสกัดเอาไว้ก่อน
เพราะว่าไม่มีโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายไหนแล้วนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อขายใบจองกัน
ค่ะ
ที่เขาขายให้กับท่าน เขาก็ต้องการให้เกิดการโอน ซึ่งเป็นการซื้อที่อยู่อาศัยเพื่อการอยู่อาศัยจริงๆ ไม่ได้เป็นการเก็งกำไรนะครับ หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจในเช้าวันนี้แล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ สิบโมงวันพรุ่งนี้ วันนี้ผมโมนายคุณธนวัลย์พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ